ฮุนเซน มอบเงินก้อนโตสัญชาติให้ไอดอล ‘กุนแขมร์ หลังทำมวยไทยเสียชื่อเสียงจนโดนปลดริบแชมป์ ทิอาโก เทเซียราไอดอล ‘กุนแขมร์ชาวบราซิเลียนเตรียมรับสัญญาจากกัมพูชาหลังจากโดนองค์กรมวยไทยโลกริบแชมป์พร้อมแบนจากการแข่งขัน ก่อนหน้านี้องค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization หรือ WMO ได้ประกาศปลดและถอดทิอาโก เทเซียรานักชกชาวบราซิเลียนเจ้าของตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลกในรายการเนเพสไฟท์ซีรีส์ที่ประเทศเยอรมนีพร้อมทั้งแบนจากกิจกรรมขององค์กรมวยไทยโลกด้วยโดยให้เหตุผลว่าทิอาโก เทเซียรามีพฤติกรรมและเจตนาที่ทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากเขาประกาศว่า ‘กุนแขมร์ศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาคือเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยซึ่งเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นถกเถียงระหว่างสองชาติกันอยู่ ล่าสุดสื่อในประเทศกัมพูชารายงานว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศมอบเงินให้กับนักชกชาวบราซิลจำนวน 20,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 680,000 บาทพร้อมพิจารณายื่นสัญชาติกัมพูชาให้กับไอดอล ‘กุนแขมร์รายนี้ด้วย จากรายงานอ้างอิงคำพูดของสมเด็จฮุนเซนโดยระบุว่าเพื่อเป็นกำลังใจผมขอสนับสนุนทิอาโก เทเซียรานักมวยบราซิลด้วยงบประมาณ 20,000 ดอลลาร์ถ้าจำไม่ผิดส่วนใดทางกฎหมายของบราซิลผมจะขอให้คิงจะมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับทิอาโก